ปล่อยไป
กำลังขึ้นเวทีแล้วนะครับ นี่ มวยคู่นี้ขึ้นเวทีแล้ว แต่ว่าน้ำเริ่มแห้งแล้วนะคะ นี่มวยกำลังขึ้นเวที
เรือต่อไปครับสุรศักดิ์กับสมทรงครับ
ลงหัวเรือเด้อ
สมทรงนั้นอยู่ซ้ายมือครับนานครับกลับบ้านแล้ว สุรศักดิ์ขึ้นทางนี้ครับ
โอ้ ตึ้ง ดูมวยนะครับ ขอบคุณค่ะลุง อันนี้ก็จะเป็นมวยนะคะ
รับรองชนะเลิศครับช่วงนี้ สุรศักดิ์กับสมทรงครับแล้วก็สุรวัฒน์กับชาวบานวิทย์เตรียมตัวแล้วครับ
พักก่อนครับพักก่อน แตะนวมนะครับแตะนวมพร้อมเมื่อไหร่แตะนวม ฟังเสียงนกหวีดนะ ห้ามใช้เท้านะครับ เวลาลงมา
กรรมการพร้อม ตัดสินพร้อมคนปล่อยพร้อม ปล่อยไป ล่วงเลยตอนนี้ครับโอ้โหหัวทิ่มครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่สมุทรสาครดอนหวยหลอดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูมวยกันนะคะ เป็นมวยทะเลนะคะ
นะครับผู้ใหญ่น้อยครับนั่งคูเลยนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าคู่แรกจะเป็นใครอ๋อตอนนี้จะเป็นผู้หญิงนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน
อ้า ว ตามมาด้วยคุณจรูนนะทอมมี่ ทองบอยครับทองบอยครับเจอกับผู้ใหญ่น้อยครับโอ้โห ทองบอยอยู่โบรักได้นี่ ผู้ใหญ่เจอของจริงนะผู้ใหญ่ เดี๋ยวก็รู้เหมือนกัน เดี๋ยวก็รู้ว่าผมจะอยู่ได้ไหมหรือว่าผู้ใหญ่จะอยู่ได้ไหม ผมไม่เกี่ยว เป็นการเจอกันคู่แรกเป็นประชาชนครับประเภทประชาชนโดยต้องผู้ว่า ผู้ใหญ่สุภาพกับคุณจรุรัตน์หรือทองบอย ส่งเสียงเป็นกำลังใจครับคู่ครับดี สักขีพยานโดยนายกแอมนะครับ ผมลงไม่ได้ลงตอนเช้าลงตอนเช้าคู่หักตีละท่าลงไม่ได้เด็ดขาด ไปคู่ละ300เดี๋ยว300นายกบอก นายกแค่นั้นนายกแค่นั้นนายก คู่
เราก็อยู่กับนักพากย์มวยนะคะ เนี่ยเราก็อยู่
แต่ว่าเขามองว่าไม่แน่ครับ
ตรงนี้นะคะ นี่
อะไรกันน้ำเหลว
เรามาดูเราจะมาจับหอยนะคะ แต่เรามาเจอมวยทะเลนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ
อะไรกันน้ำเหลวลูกลูกดื้อ นะครับ
มันเลยนะคะ
ลูกน้ำเหลวไม่รู้ว่าใครจะออกสู่หัวใจใครเป็นผู้ว่าใครเป็นแม่น้ำโขงเดี๋ยวเราดูครับเดี๋ยวตามของเราเป็นสักขีพยานแล้วคือกำลังพิธีแล้วครับทางคู่ขึ้นแล้ว แล้วครับขึ้นแล้ว ว่าครูปีมวยขึ้นปีมวยบอกว่ามาแล้วเจ้าปีมวย
ไม่แน่ใช่ไหม อันนี้มวยคู่ผู้หญิงนะคะ ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นที่ เป็นมวยผู้หญิงเนาะจะเป็นผู้ใหญ่ ของ ตอนนี้ก็ทำข้อตกลงกันอยู่นะคะ กรรมการก็กำลังชี้แจงเกี่ยวกับนักมวยนะคะ แล้วแต่มวย เดี๋ยวจะรอมวย
เป็นการเจอกันคู่แรก แต่คือผู้ใหญ่น้อย นะครับด้านซ้ายของเราผู้ใหญ่น้อยครับใส่เสื้อสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็พลอยรถมือครับใส่เสื้อสีขาว กรรมการทั้งสองฝ่ายบอกว่าเฮ้ยอะไรง่ายครับห้ามกัดหู ห้ามดึงเลยครับ ห้ามคุยกับแป๊กแป๊ก สีพยานสองท่านด้วยกันนะครับโดยสตาฟของเราครับดี ใส่เสื้อสีชมพูคู่ครับไม่เข้าใครออกใครครับ ถูกแล้วบอกว่าเป็นต่อ3-2แต่ว่าตอนนี้ราคาพูบอกว่าเสมอไหนเสมอกัน ทั้งคู่ยังไม่ออกสมัครครับเร็วครับเร็วครับต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยขวาเร็วครับต่อย ไป ต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาเร็วครับต่อยซ้ายเร็วครับหัวกลับหัวไปหัวไปหัวไปเร็วครับคู่นี้ถูกต้องครับเดี๋ยวเราหมูไม่ดีหมูไม่ดี คู่นี้คู่ผมได้ครับผมบอกว่าจะจริงจริงจังครับไม่ออกครับไม่ออกดูขันแข็งกันเลยแล้วว่ายังไม่ยอมดีครับจะต่อยซ้ายต่อยขวาคู่ ไว้กูด้วยไว้ด้วยไว้ด้วยไว้เดี๋ยวเราว่ากูเกาะมาแล้วกูตาเสือก่อนไว้จิ้งจกจิ้งจกยังสู้ได้แล้วเราใช้ความเก่าบ้างเกิดความเก่าเดี๋ยวเราว่าแหมเราจับน้อยไปไว้ผู้ใหญ่จริงไว้เอาไว้ผู้ใหญ่ไว้หายใจเข้าลงใจเข้าไปท้อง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 มาโอ้โหคู่นี้ปัดสุดยอดครับปฐมฤกษ์ปฐมปัดพบวันนี้อาจจะพันตอนเราทั้งหมดวันนี้คุณแล้วปฐมฤกษ์เป็นการพบกับผู้ใหญ่น้อยกับสพจะรู้รักหรือว่าสกอยสพแล้วว่าสพสพอ้าว เสียงเขาก็ตามมากครับตามมากครับโอ้โหสุดยอดมากครับ โอ้โห แล้วเดี๋ยวกำลังพิธีแล้วครับ คู่ขึ้นแล้ว เอาละครับขึ้นแล้ว ว่าครูปีมวยขึ้นปีมวยบอกว่ามาแล้วจ้าปีมวย
ไม่ได้ ไป อันนี้มวยคู่ผู้หญิงนะคะ ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นที่ เป็นมวยผู้หญิงเนาะจะเป็นผู้ใหญ่ ของนะคะ ตอนนี้ก็ทำข้อตกลงกันอยู่นะคะ กรรมการก็กำลังชี้แจงเกี่ยวกับนักมวยนะคะ แล้วแต่มวย เดี๋ยวจะรอมวยไทย
เป็นการเจอกันคู่แรก แต่คือผู้ใหญ่น้อย นะครับด้านซ้ายของเราผู้ใหญ่น้อยครับใส่เสื้อสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ชมบอยรถมือครับใส่เสื้อสีขาว กรรมการทั้งสองฝ่ายบอกว่าเฮ้ยไอ้แกง่ายครับห้ามกัดหู ห้ามดึงเลยครับ ห้ามคุยกับแป๊ก ถึงผู้ยานสองท่านด้วยกันนะครับโดยสตาฟของเราครับดี ใส่เสื้อสีชมพูคู่ครับไม่เข้าทางกรรมการครับ ถูกแล้วบอกว่าเป็นต่อ3-2แต่ว่าตอนนี้ราคาภูบอกว่าเสมอไหนเสมอกัน ทั้งคู่ยังไม่ออกสมัครครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับต่อท้ายต่อฝาต่อท้ายต่อฝาไปไว้เลยครับต่อไป ไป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  ไม่ออกครับไม่ออกดูขันแข็งกันเลยแล้วว่ายังไม่ยอมดีครับจะต่อยซ้ายต่อยขวาเอาทำเอาไว้กูด้วยไว้มั่วไว้มั่วไว้เดี๋ยวว่ากูเกาะมาแล้วตัวตาเสือก่อนไว้จิ้งจกจิ้งจกยังไงยังสู้ได้แล้วเราใช้ความเก่าบ้างเกิดความเก่าเดี๋ยวว่าแหมเอ้ยจับน้อยไปไว้ผู้ใหญ่จริงไว้เอาไว้เพียงไว้หายใจเข้าเริ่มเพียงเข้าไปท้อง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 มาโอ้โหคุณนี่ปัดสุดยอดครับปฐมฤกษ์ปฐมปฐมวันนี้อาจจะไปตอนนี้ครับวันนี้คุณแล้วปฐมฤกษ์เป็นการพบกับผู้ใหญ่น้อยกับสพกระดูกครับหรือว่าสปอยสพแล้วก็ว่าสพสพอ้าว เพียงเขาครับตามมากครับตามมากครับโอ้โหสุดยอดมากครับ โอ้โห
กำลังขึ้นเวทีแล้วนะครับนี่ มวยคู่นี้ขึ้นเวทีแล้ว แต่ว่าน้ำเริ่มแห้งแล้วนะครับ มวยกำลังขึ้นเวที
คู่ต่อไปครับสุรศักดิ์กับสมทรงครับ
ลงหัวเรือเด้อ
สมทรงครับอยู่ซ้ายมือครับนั่นครับกลับบ้านแล้ว สุรศักดิ์ขึ้นทางนี้ครับ
โอ้ ตึ้ง อุ๊บ ดูมวยนะครับ ขอบคุณค่ะลุง อันนี้ก็จะเป็นมวยนะคะ
รับรองชนะเลิศครับตรงช่วงนี้ สุรศักดิ์กับสมทรงครับแล้วก็สุวัฒน์กับชาวบ้านพิษเตรียมตัวแล้วครับ
พักก่อนครับพักก่อนครับ แตะนวมนะครับแตะนวมพร้อมเมื่อไหร่แตะนวม ฟังเสียงนกหวีดนะห้ามใช้เท้านะครับ เวลาลงมาก็ค้าง
กรรมการพร้อม ตัดสินพร้อมคนปล่อยพร้อม ปล่อยไป ร่วงเลยครับโอ้โหหัวทิ่มครับ
ถ้าจะที่ดีนะ ปีหน้า
ค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะขึ้นอีกรอบนะคะ
เวลาพี่เวลาลงมาพี่ขึ้นละอย่าหัวลงนะมันตื้นแล้วนะ
โอเค
มันตื้นแล้ว
ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับเขาเรียกว่า มวยทะเลนะคะ นี่ มวยที่เตรียมตัวนะคะ ก็จะเป็นนี่นะคะ นี่น้องๆก็จะเตรียมตัวนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับมวยทะเลนะคะก็โอเคนะคะพอเมามันเมามันเนาะก็ประมาณนี้นะคะถ้าใครชอบนะคะก็อย่าลืมนะคะ
2 ใน 3นะครับ ใหญ่น้อยบอกว่า แหมคุณแรกภาพไปแดงครับ
กดติดตามกด subscribe กดถูกใจและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้Kandaด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ